เด็กๆป .3 ทุกคน teacher ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ส่งคลิปมาล่าช้านะคะ เนื่องจากว่าตารางสอนค่อนข้างหนาแน่นนะคะเด็กๆบทเรียนที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของกริยาที่เติม ing นั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างแรกนะคะคำกริยาที่สามารถเติม ing ได้เลยนะคะ เช่นคำว่า walk walk ก็เติม ing ต่อท้ายได้เลยนะคะ ออกเสียงว่า walking walking กำลังเดินค่ะ watch watch watching watching แปลว่ากำลังดูนะคะคำต่อมาค่ะเด็ก stand stand standing standing กำลังยืน talk talk talking talking กำลังพูด read read reading reading กำลังอ่านนะคะเด็กๆ ตัวอย่างแรกพอเข้าใจไหมคะ 5 ตัวกริยาที่ teacher เอามาเป็นตัวอย่าง เป็นกริยาทั่วไปที่เราสามารถเติม ing ได้เลยค่ะ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ เป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว e นะคะ ก่อนที่เราจะเติม ing เราจะต้องตัด e ออกก่อนค่ะเด็กๆ ตัวแรกค่ะ come come แปลว่ามานะคะ เมื่อเราจะเติม ing เราจะตัด e ออกนะคะ แล้วก็จะอ่านได้ว่า coming coming กำลังมาค่ะ ตัวที่2ค่ะ write write แปลว่าเขียนนะคะ ก่อนจะเติม ing เราจะตัด e ออกนะคะ เหลือคำว่า writing writing กำลังเขียนค่ะ ตัวที่3ค่ะ make make ตัด e ออกเติม ing อ่านว่า making making กำลังทำค่ะ give give แปลว่าให้นะคะ ตัด e ออกเติม ing ออกเสียงว่า giving giving กำลังให้ค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เป็นคำกริยานะคะที่มีพยัญชนะตัวเดียวนะคะ มีสระตัวเดียวและมีตัวสะกดตัวเดียว เป็นเสียงสั้นค่ะ เราจะต้องเพิ่มตัวสะกดนะคะ เพิ่มพยัญชนะตัวท้ายก่อนที่เราจะเติม ing เด็กๆเห็นไหมคะ sit แปลว่านั่ง มีพยัญชนะตัวเดียวนะคะ สระตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียว เราต้องเติมพยัญชนะหรือตัวสะกดให้อีกหนึ่งตัวก่อนที่เราจะเติม ing ค่ะ แปลว่ากำลังนั่งค่ะ Run run มีพยัญชนะตัวเดียว สระตัวเดียว และตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ก่อนจะเติม ing เราก็จะต้องเพิ่มตัวสะกดให้อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ing ออกเสียงว่า running running แปลว่ากำลังวิ่งค่ะ ตัวต่อมาค่ะ swim swim ตัวนี้เด็กๆอาจจะเห็นว่ามันทำไมมันมี 2 ตัวนะคะ เนื่องจากคำว่า swim เราจะไม่ออกเสียงว่า swim นะคะ เราจะถือว่าเป็นแค่ 1 ตัวเนาะ swim นะคะ เติมสระเพิ่มเติมพยัญชนะเพิ่มก่อนเติม ing ค่ะ อ่านออกเสียงว่า swimming swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ cut cut มีพยัญชนะตัวเดียวนะคะ สระตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ให้เพิ่มเข้าไปแล้วเติม ing กลายเป็น cutting cutting นะคะกำลังตัดนั่นเองค่ะทีนี้ เด็กๆลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ให้เด็กๆเติม ing ให้ถูกต้องนะคะ โดยดูจากตัวอย่างที่teacher กำหนดให้เมื่อกี้ค่ะ ให้ทุกคนตั้งใจทำด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ เจอกันตอนมาโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ